จักรพงษ์ให้เอกสิทธิ์อ้าวพลาดเหมือนกันเอาละครับไหลมาจังหวะนี้บิโซลี่ยิงเสาแรกติดเซฟครับ จังหวะให้ของธนกฤษจะซัดอีกทีหนึ่งก็ไม่ดีครับ
ทำชิ่งกันเนี่ยครับไปจ่ายบอลกันไม่ดีเองนะครับของสุโขทัยแล้วบอลมาเข้าทางธนกิจธนกิจไหลต่อมาที่บิสโซลี่ยิงไปที่ผู้รักษาประตูนะครับแล้วบอล เนี่ยครับติดขา
ดุลฮาฟิสแล้วหักข้อมาแต่ณัฐวุฒิบูลสุวรรณยิงติดเซฟเดโต้ซ้ำอีกทีก็ยังเซฟเดโต้อีกครั้งครับโอ้โหไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับโปลิเทโร
หน้าประตูนี่ เหลือแค่ผู้รักษาประตูกับกองหน้าแล้วนะครับ หลุดเนี่ยแบบเนี่ยจะเข้าไปยิงเน่งๆกันแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือเขาครับ ปิดมุมดีเหลือเกินแพทริกเดโต้ สับด้วยซ้ายเต็มๆครับ
ให้มาทางสุพนัน สุพนันเปิดย้อนไปเสาสองติดชองครบบิลง พุ่งตัวขึ้นมาครับของทางฟาบูโตสติดข้าคณะขึ้นโหม่งทีของชิบุระเข้าทางตวัดยิงโอ้โห
โมงหนุนเข้ามาแล้ววรชิตตวัดยิงเลยโอ้โหนี่อ่านเลยครับอ่านรอเลย
ขวาเจริญศักดิ์รอมีตัวอ้อมหลังมาที่ซองโดเลือกเปิดเองครับเปิดเน้นๆขึ้นบอลโอ้โหปัดทิ้งครับ
โอ้โห โอ้เกือบจะได้แซง ประตูที่สี่เหมือนกันครับ ดูครับเปิดมาเสาไกลสวยมากๆนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เคยยิง การท่าเรือที่สนามนี้มาแล้วด้วยนะครับ
อยู่ยองขยอนเปิดมาลูกนี้แล้วแปะโอ้โหติดเซฟครับ เกือบเป็น สองหนึ่ง ครับจังหวะวิ่งมาแปของโรดิกินโย
โอ้ดูเปิดจากด้านซ้ายครับอยู่ยองยอนครับเปิดมาแล้วบอล มาถึงทางด้านของโรดิกิโยครับแล้ว
เร่งจังหวะจนจะไม่ทันเหมือนกันเอาแล้วบอลถึงทางธีรพัฒน์ซัดไกลโอ้โห แม่บอลเข้ากรอบแล้วไปตรงตัวของนนท์ม่วงงามครับ
ครับเนี่ยครับ ลุยมาของมุยโลครับแล้วบอลไปเข้าทางธีรพัฒน์บอลกระดอนนะกดเต็มๆเลยครับน้ำหนักดีเลยครับแต่ว่าบอลมันเข้ากลางกรอบประตูไปหน่อยครับ นนท์นะกระโดดปัดทิ้งออกหลังไปก่อนนะครับ
ต่อให้กับ อาซูเบล อาซูเบลได้ซัดเองเลยครับเอาปัดทิ้งออกมาแม่ดีต่อไปแล้วโคเฮนซัดอีกทีหนึ่งติดเซฟโอ้โห ศิวรักษ์ครับมีสองเซฟติดติดกันเลยครับ
โอ้ super save ครับดูจังหวะแรกครับปัดไม่ได้แล้วเคลียร์ไม่ดีครับบอลมาเข้าทางโคเอนยิงลูกนี้ก็ยัง
ใช้ความเร็วใช้ความคล่องสัจพรลากมาและไหลต่อมาไม่ถึงเอาแต่ว่าจังหวะนี้บอลมาถึงอาทิตย์เบิกอาทิตย์ยิงโอ้โหติดเซฟแล้วก็จะซ้ำไม่ได้ครับสัจพร
บอลขึ้นมาครับแล้วจ่ายเหมือนจะกักกักนะครับแต่ว่าสกัดไปพลาดครับแล้วดูโรซิมี่มาถึงอาทิตย์เบิกได้กดครับสัจพรอีกทีก็ไม่ทันครับยังดีที่วัฒนาพลายนุ่มครับเคลียร์ด่านสุดท้ายออกหลังไปเลยครับ
คณะให้จักรพันธ์เติมเกมเข้าในมาต่อถึงสารัตแต่งบอลลองซัดไกลตรงนี้ก็ปัดทิ้งได้ครับกวิน โอ้มาเป็นชุดเลยครับบีจี
แล้วดูซ้ายครับคราวนี้กดเต็มข้อครับแล้วบินปัดไปครับกวินบินได้ครับ ดูครับลูกยิงลูกนี้ยอดเยี่ยมเลยครับแต่ว่ามันก็อยู่ในตำแหน่งของกวินที่จะเทคตัวขึ้นไปปัดเลยครับ ดูครับ
มิเกล กดลูกนี้เอาติดเซฟครับโอ้โหไม่ออกด้วยครับ
คืออ่านไว้แล้วเลยครับจังหวะนี้ของจิรวัตรวังทัพพันธ์ครับ ยิงกะจะให้เข้าทางขวาแล้วจิรวัตรที่พุ่งถูกด้วยครับ
เป็นวิชานะครับให้เจริญศักดิ์เปิดลูกนี้เสาไกลมงตั้งกลับมาลูกนี้ปล่อยแล้วก็เตะทิ้งเข้าไปครับเลดี้แถวสองจับเสร็จได้ซัดเลยครับธนวัฒน์โอ้โห ปัดข้ามคานออกไปได้ครับจังหวะเซฟของวัฒนชัยครับ
ดูครับ บอลเคลียร์กันไม่ขาดครับเลสลี่ มาเข้าทางของโอ้โหมีตัวมง
คือฉลับตัวนี้วัดมาด้วยแล้วก็โอ้โหเชกินี่ไปมงนี่เกือบทำให้วัฒนชัยเนี่ยเสียจังหวะนะครับ
ฟรีคิกครับของบุรีรัมย์เล่นเร็วทันทีครับ
โยกมาแล้วเปิดลูกนี้เสาสองพิโซลี่มงตั้งโอ้โห นี่มงกดลงพื้นแบบว่าตามสูตรเลยอะไร
นึกว่าต้องใส่สกอร์ซะแล้วครับ แล้วเป็นเจ้าหนูธนกิจเปิดมาแล้วมงกดลงพื้นตามสูตรเลยครับโอ้แต่ต้องชมจังหวะผวาผู้รักษาประตูของโปลิศเทโรด้วยนะครับ
ฝังอยู่ต้องคืนกลับไปครับให้เป็นอาซูเบล จีเข้าไปเข้าซ้ายซ้ายแล้วมาขวาขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโดนปัดไว้ได้ครับโอ้โห
เลี้ยงจี้เขาหาชาลีครับโยกเข้าซ้ายโยกเข้าขวาครับ ก่อนได้ยิงปัดมือเดียวแล้วก็ตามมาตะครุบไว้ได้ครับสมพรยศยังไม่พลาด ก็ยึดมือหนึ่ง
เปิดเข้ามายังติดที่ปวีบอลยังอยู่ที่สตีเฟนโรจิล ให้มาที่เดวิดเกวว่าเปิดมาลูกนี้เบนเนอร์ขวาแล้วติดเซฟครับโอ้โหต้องเคลียร์มาก่อนครับไม่ออกบอลแม่นก่อนออกบอลนี่เซฟด้วยครับจังหวะนี้
อ๋อแต่ว่านี่ก็จังหวะของขอนแก่นครับก็ปล่อยให้เล่นไปก่อนนะครับ
ในกรอบมีไหมมีสิริโชควิ่งตัดมาจักรพันธ์จักรพันธ์ไหลให้มาเตอุสมาจริงลูกนี้โอ้โห
ดูครับจักรพันธ์พามาในกรอบเป็นต้นไหลต่อมาแต่งหนึ่งจังหวะนะครับมาร์คูสดิมายิงไปยำโอ้หนีมือของบุญเกียรติแล้วนะครับแต่ว่าบุญเกียรติยังพุ่งปัดไม่ได้ครับนี่ครับยิงด้วยเท้าขวาแล้วบุญเกียรติปัดไม่ได้ไปนิดเดียวครับ